สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมครูเบสพระเครื่องออนไลน์นะครับจะพาทุกท่านมาชม เหรียญ เศรษฐีกับเหรียญมหาเศรษฐีหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยครับ ตอนนี้นะครับคลิปวิดีโอที่ท่านดูตอนนี้นะครับผมกำลังอัดนะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รู้จักนะครับเหรียญ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับเหรียญเศรษฐีกับมหาเศรษฐีครับทุกท่านครับ เหรียญที่อยู่ในมือผมนี้นะครับตอนนี้ผมเอาเนื้อทองคำ นะครับ เนื้อทองคำ มาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี้อันนี้เรียกว่าเหรียญ เศรษฐีครับเหรียญเศรษฐี อันนี้เป็นเหรียญมหาเศรษฐีครับถ้านั่งเต็มองค์เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีนะครับ ด้านหลังของเหรียญเศรษฐีก็จะเป็นยัน พระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ณมะพัทธะอยู่ฝั่งซ้ายมือณชาลิตินะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับ มีข้อความเขียนว่า เศรษฐีนะครับ สร้างเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับเนื้อทองคำนะครับ เหรียญเศรษฐีเหรียญนี้นะครับมีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวที่ ท่านผู้ชมได้ชมนี้นะครับ เหรียญมหาเศรษฐีนะครับก็ สร้างแค่เหรียญเดียวนะครับสร้างแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับต่อโค้ด เก้าสามตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับสุดยอดครับ สายเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับเหรียญเศรษฐี มหาเศรษฐีหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมแล้วก็ได้พูดบรรยายนะครับให้กับทุกท่านได้รู้จักกับเหรียญของหลวงปู่รุ่นนี้นะครับที่ ผมอยากนำเสนอมากทุกท่าน หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยเนี่ย ท่านเป็นพระ นะครับ ที่เก่งในวิชาอาคมมากนะครับแล้วก็ปฏิปทานะครับในข้อวัดปฏิบัติของท่าน น่าเลื่อมใสมากทุกท่านครับ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเล่านะครับ ขอเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน แล้วก็ได้ชมเหรียญเศรษฐีไปด้วยนะครับ ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ผมขอนำเสนอนะครับผมขอนำเสนอ เกี่ยวกับ เรื่องราวของ ตัวท่านก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาพระเนี่ยนะฮะมามาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วผมก็จะบรรยายเกี่ยวกับเหรียญอีกครั้งหนึ่งเนาะ เผื่อหลายๆท่านนะครับยังไม่รู้จักหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยเนี่ย ท่านจะเป็นพระที่อยู่เหนือโลกทุกท่าน พระที่อยู่เหนือโลกมากๆเลยนะครับท่านได้ปล่อยวางทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่านไม่ยึดติดนะครับท่านไม่ยึดติด ข้อวัดปฏิบัติของท่านนะครับ ท่านนี้นะครับถึงจะอายุนะครับ จะเข้า เก้าสิบ ปีแล้วนะครับพรรษาก็ เกือบจะ เจ็ดสิบ พรรษาแล้วนะครับ ท่านยังมีข้อวัดปฏิบัติเหมือนเดิมนะครับคือท่านตื่นประมาณตีสองตีสามเพื่อทำวัดเช้านะครับทำวัดเช้า แล้วก็ ทำเสร็จนะครับทำวัดเช้าเสร็จประมาณตีสี่ ตีห้าเนี่ย ท่านก็มาถักนะครับ ฝ้ายข้อมือเป็นฝ้ายมงคลไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเหมือนของผมฮะ ที่ให้ท่านนะครับได้ถักไว้ ผูกฝ้ายข้อมือให้นะครับเป็นฝ้ายมงคลนะครับเป็นฝ้ายศักดิ์สิทธิ์นะครับจากตัวหลวงปู่เลยนะ หลวงปู่นะครับหกโมงเช้าท่านก็จะ ออกบิณฑบาตนะครับออกบิณฑบาต นะครับ ออกบิณฑบาตสงเคราะห์ญาติโยมนะครับสงเคราะห์ญาติโยม เสร็จปั๊บนะฮะท่านก็กลับมานะครับ ฉันเช้านะครับ สายๆท่านก็ ทำกิจของสงฆ์นะครับกวาดลานวัด กวาดลานวัดเนี่ยบางวันนะครับท่านก็กวาดตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับก่อนจะออกบิณฑบาตนะครับผม สมัยก่อนเนี่ยท่านจะกวาดตั้งแต่ตีห้านะครับกวาดลานวัดแล้วก็ไปบิณฑบาตนะครับ กลับมาฉันเช้านะครับหลวงปู่ท่านนะครับ ฉันเพียงมื้อเดียวนะครับ ฉันเพียงมื้อเดียวเท่านั้น ก็คือ ฉัน ประมาณเก้าโมงเช้าไปหาสิบโมง ท่านฉันเพียงครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชม หลวงปู่นะครับท่านฉันเช้าเพียงมื้อเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วท่านก็ เสร็จจากภารกิจท่านก็จะรับแขกนะครับลูกศิษย์ลูกหาไปหาท่าน ท่านก็จะรับแขก สงเคราะห์ญาติโยมนะครับ ตามแรงปรารถนาของแต่ละท่านนะครับตามแรงปรารถนาของแต่ละท่าน บางคนเนี่ย บางคน ไปหาหลวงปู่นะครับก็มีความ ร้อนใจนะครับอยากให้ท่านช่วยเรื่องอะไรก็บอกท่านตรงๆนะฮะบอกท่านตรงๆเลยท่านจะสงเคราะห์นะฮะท่านจะช่วย ตอนที่ท่านช่วยเนี่ยท่านจะเรียกมาผูกฝ้ายข้อมือ พร้อมกับ ให้เป่าคาถาให้ด้วยนะครับบริกรรมคาถาให้กับ ทุกคนเลยที่เข้าไปหาท่านนะครับไปขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่นะครับ คือฝ้ายข้อมือนะท่านผู้ชมนี่นี่ฝ้ายข้อมือเนี่ย ก่อนที่ท่านจะมาผูกให้เรานะครับท่านได้ทำตั้งแต่ตี ตีสี่ตีห้าที่ท่านตื่นนอนแล้วนะฮะท่านจะมาถักฝ้ายข้อมือให้กับลูกศิษย์นะครับถักแล้วก็ต้องเสกด้วยนะทุกท่าน ท่านจะเสก เสกฝ้ายข้อมือให้กับลูกศิษย์ทุกคนเลยนะครับเสกตอนทำนะเสกแล้วตอนมาผูกฝ้ายข้อมือก็เสกอีกนะครับเสกให้เฉพาะบุคคลเลยเพราะว่าแต่ละคนจะมีแรงปรารถนาแตกต่างกันครับ นี่ฮะ แล้วก็นะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ หลวงปู่ท่านก็จะจะกวาดลานวัดนะครับทำกิจของสงฆ์ ตอนเย็นประมาณบ่ายสามครึ่งท่านก็ขึ้นไปที่อุโบสถนะครับ เพื่อจะทำวัดเย็นนะครับทำวัดเย็นอีกครั้งหนึ่ง ทำวัดเย็น ทำเสร็จปั๊บท่านลงจากอุโบสถท่านก็มารับแขกนะทุกท่าน แขกมาหาท่านเยอะในแต่ละวันเป็นหลักร้อยเลยนะครับในแต่ละวันเป็นหลักร้อยนะฮะ มาหาหลวงปู่มาให้ท่านช่วยนะฮะสงเคราะห์ ท่านก็สงเคราะห์ไปตามกำลังบุญ แรงกรรมแต่ละบุคคลไป ตามสิ่งแต่ละทุกท่านขอนะครับ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยเนี่ยท่านเป็นคนที่วาปีเลยนะครับเป็น วัดบ้านเกิดท่านบ้านเกิดท่านก็อยู่ในวาปีอยู่หมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ในตำบลประชาพัฒนานะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ พอท่านบวชเสร็จนะฮะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านก็ไปจำวัดนะครับเนื่องด้วยมีลูกศิษย์นะครับ จากบ้านศรีฐานจังหวัดขอนแก่นเนาะอยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ มานิมนต์ท่านนะครับไปจำวัดที่นั่นนะครับ แต่ก่อนนะฮะ ท่านก็อยู่วาปีนะ แต่วัดบ้านศรีฐานเนี่ยบ้านศรีฐานมีผีดุนะครับผีดุมากนะฮะก็นิมนต์หลวงปู่นะครับ ไป อยู่แล้วก็ช่วย เขาเรียกว่า ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ออกจาก หมู่บ้านนะครับแล้วก็หลวงปู่ท่านอยู่ได้นะ ท่านถือว่าเก่งมากๆเลยท่านเก่งวิชาอาคมตั้งแต่ บวชใหม่ๆเลยนะครับหลวงปู่ เรื่องประสบการณ์พุทธคุณเนี่ยนะครับ เป็นที่สุดเลยท่านผู้ชม ท่านแตกฉานในวิชาอาคมเก่าโบราณนะครับ ท่านแตกฉานในเรื่องของวิชาอาคมนะครับ จากใบลานโบราณนะจากใบลานเก่าๆเนี่ย อายุหลายร้อยปีอ่ะท่านศึกษาท่านแตกฉานมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาลาวเขมรนะครับอักษรธรรมธรรมลาวอย่างเงี้ย ท่านเก่งมากๆท่านอ่านออกท่านรู้เรื่องนะฮะท่านแปลให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ร่ำเรียนกันนะ ตอนอยู่บ้านศรีฐานจังหวัดขอนแก่นท่านก็สอนธรรมะลูกศิษย์แล้วก็สอนหนังสือด้วยนะครับ ท่านสอนหนังสือด้วยนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยเป็นเจ้าคณะจังหวัดเลยนะ อ่าได้ข่าวว่ามีมีหลายองค์ด้วยเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับ หลวงปู่ก็สอนหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ หลวงปู่ท่านก็ เดินทางไปที่อินเดียไปศึกษาต่อปริญญาโทนะครับ ไปศึกษาต่อปริญญาโทนะครับ ที่อินเดีย แล้วก็ กลับมาที่เมืองไทยนะครับ กลับมาที่ไทยจบปริญญาโทที่อินเดียก็กลับมาเมืองเมืองไทย แล้วก็มาอยู่ที่ วัด ศรีวิชัย อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ก็คือวัดใกล้ๆกับบ้านเกิดท่านนะครับ หลวงปู่ท่านเก่งมากๆ ท่านผู้ชม ท่านเก่งทุกวิชาเลยนะ คือผมเนี่ยเป็นเด็กยุคใหม่นะครับ เด็กยุคใหม่เนี่ย คือเราไม่รู้ว่าท่านเก่งอะไร ท่านก็ไม่บอกนะครับ ท่านไม่พูดนะว่าท่านเก่งอะไร ท่านน้อยมาก ท่านจะบอกว่าดียังไง อะไรยังไงนะครับ ท่านไม่ค่อยพูดนะครับ ท่านเหมือนเป็นข้อ ข้อห้าม ข้อคลำ ภาษาอีสานเรียกว่าข้อคลำนะครับ ว่าไม่อวดสรรพคุณ ไม่ ไม่โม้นะฮะ ไม่โม้ว่าดียังไง แต่คนที่นำไปใช้นะครับ นำไปใช้ จะดีเองนะครับ จะดีเองนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ หลวงปู่ท่านนะครับ คือท่านเก่ง เก่งมากๆเลย คือรูปยันต์นะครับ นวภาประมาณ แปดสิบเอ็ด หรือ แปดสิบเจ็ด คาถานี่ท่านแตกฉานทุกลูกเลยนะครับ ทุกลูกเลย เดี๋ยววันหน้าผมจะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกันว่า หลวงปู่มีตำราท่านเขียนให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยนะครับ ว่าท่านร่ำเรียนวิชาอะไรมาบ้างนะครับ ศึกษาอะไรมาบ้าง มีวิชาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ วิชาอาคมท่านเยอะนะ ท่านศึกษามาเยอะนะครับ แล้วก็พลังจิตนะครับของท่านก็เยอะด้วย นี่คือจากคำบอกเล่าของกลุ่มอจินไตยเล่าเล่าสู่กันฟัง ผมไปเซิร์ชดูไปค้นดูในเน็ต มีครั้งหนึ่งท่านไปปลุกเสกที่กรุงเทพ กลุ่มอจินไตยเนี่ย ได้ไปทดสอบไป วัดเช็คพลังหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย เพราะว่า กลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มนี้เช็ค เห็นหลวงปู่มหาศิลาเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่มหาตุ่มเนี่ยเก่งมาก ปลุกเสกพระขลังนะฮะ กลุ่มนี้ก็เลยไปเช็คพลังหลวงปู่มหาตุ่มเนาะ คือเช็คเขาบอกว่าโอ้โหพลังหลวงปู่สูงมากนะครับ เป็นเหมือนก้อนเพชรสว่างไสวในตัวท่านเลย ตอนท่านปลุกเสกพระเครื่อง เหมือนกับหลวงปู่มหาศิลาที่บอกว่า ถ้าปลุกเสกพระตอนไหนเนี่ย ให้นิมนต์หลวงปู่มหาตุ่มมาด้วยนะ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ย ท่านเก่งมากๆนะครับ วิชาคมแน่นนะครับ หลวงปู่มหาตุ่ม เสกพระขลังมากนะครับ หลวงปู่นะครับ เป็นพระที่มีความเมตตาสูงมาก ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ มียศถาบรรดาศักดิ์ในสังคมพ่อค้าประชาชนข้าบดีเยอะนะครับ ผมเนี่ยเจอมากับตัวเอง ผมเชื่อเลยว่าท่านเก่งจริง ผม ผมเจออะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมเจออะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าท่านเก่งมากๆนะครับ ท่านใดมีปัญหาเนาะ ทำธุรกิจค้าขายหรือทำกิจการสอบนะฮะ สอบทำงานนะครับ สอบทำงานเนี่ย แล้วอยากให้ท่านช่วยนะครับ อยากให้ท่านช่วยนะครับ อยากให้ท่านช่วย ก็มาหาท่านนะครับ สอบเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ มาหาท่านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมเหรียญหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายด้วยว่าเหรียญนี้คืออะไร แล้วก็สร้างเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องราวของหลวงปู่เป็นเบื้องต้น แล้วก็พาทุกท่านไปชมด้วยว่าเหรียญที่ผมมีเนี่ย มีเนื้ออะไรบ้าง แล้วก็ จำนวนสร้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอนำเสนอตรงนี้ก่อนเลย เหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำ สร้างเพียงหนึ่งเหรียญนะ พิมพ์นี้หนึ่งเหรียญนะครับ เรียกว่าพิมพ์เศรษฐี ถ้าดั้งเต็มองค์เรียกว่าพิมพ์มหาเศรษฐี สร้างพิมพ์ละหนึ่งเหรียญ อ่า อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ละพิมพ์นะครับ หนักกี่กรัม นะครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนัก ให้กับทุกท่านได้ ได้รับทราบกันตอนนี้เลยนะครับ แต่ละพิมพ์เนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ อ่า พิมพ์นี้ หนัก ยี่สิบสอง กรัมนะครับ พิมพ์นี้หนัก ยี่สิบสอง กรัม อีกพิมพ์ อีกพิมพ์ อ่ะ ผม ผมจะชั่ง ผมจะชั่งผ่านตัวนี้เลย ท่านผู้ชม ให้ทุกท่านได้ชมกัน นี่ ชั่ง ชั่งผ่านซองเลย อันนี้ ยี่สิบสองจุดสาม นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ สร้าง ผ่านซองเลย ยี่สิบสองจุดแปด นะครับ นี่ แบบนี้เลย ต่อไปนะฮะผมจะพาทุกท่านไปชมเหรียญเนื้ออะไรดี อันนี้ เนื้อเงินลงยาแดงหายากมากท่านผู้ชม เนื้อเงินลงยาแดงเนี่ย อันนี้คือเหรียญ เรียกว่าเหรียญ เศรษฐีเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ อันนี้ก็เนื้อเงินลงยาแดงเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย ที่ผมเอาให้ดูเนี่ยเรียกว่าชุดนำฤกษ์ ชุดนำฤกษ์เนี่ย เนื้อเงิน เป็นเป็นเงินบริสุทธิ์เนาะ เงินบริสุทธิ์เนี่ยเหมือนองค์นี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์เนี่ยจะมีอยู่เก้าสิบเก้าองค์ นี่ เนื้อเงินบริสุทธิ์นำฤกษ์มันจะมี คำพูดบอกว่านำฤกษ์อยู่ตรงนี้ นะครับเก้าสิบเก้าองค์ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อเงินนำฤกษ์แล้วใส่ลงยาแดงก็จะมีอยู่ที่เก้าองค์ นะฮะ เอาเก้าสิบเก้าองค์มาลงยาแดงเก้าองค์ แล้วจะมีคำว่าพิเศษด้วยโอ้โหเห็นไหมฮะพิเศษด้วย ส่วนนี้เป็นเนื้อเงินพิเศษของเขาก็คือมีการต่อโค้ดเก้ารอบเลย บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองเลยนะ นี่หมายเลขเก้าสิบ เก้าสิบแปดด้วยนะครับ อันนี้หมายเลขแปด นี่หมายเลขแปดเป็นเลขแห่งโชคลาภเลยนะ นี่ ทุกท่านครับ อันนี้คือรายการชุดนำฤกษ์อ่าสองเหรียญนี้คือชุดนำฤกษ์ถ้านำฤกษ์จะมีอยู่เก้าสิบเก้าเหรียญนะ จะมีต่อโค้ดนำฤกษ์ไว้ด้วยนะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นรายการที่เปิดจองนะครับปกติเลยนะครับ สร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญถือว่าน้อยมากๆทุกท่าน ถือว่าน้อยมากๆนะครับถือว่าน้อยมากๆเลย นี่ฮะถือว่าน้อยมากๆเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อเงิน ลงยาเขียวมาให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับทุกท่านครับนี่คือเนื้อเงินนะครับลงยาเขียวนะครับ สวยมากๆนะ นี่ ชุดรายการที่เปิดจองเนาะเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะฮะ อันนี้คือลงยาเขียว สร้างอย่างละหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะถือว่าน้อยมากๆนะครับทุกท่าน แล้วก็ด้านหลังนะครับก็สวยนะ นี่ สวยมากๆครับทุกท่านครับ สายค้าขายทำธุรกิจนะครับ สอบเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ผมว่าได้นะ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ยันเนี่ยเป็นนมพัทธะเป็นการตั้งธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วก็หน้าชาลิติค้าขายชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ยันพระพุทธเจ้า สิบหก พระองค์นะครับ ถือว่าเป็นยันครูยันสุดยอดสายสมเด็จลุนประเทศลาวเลยนะ พระสายอีสานเนี่ยนะครับ ที่สำเร็จยันคาถาเนี่ยน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆนะครับ หลวงปู่มหาตุมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่สำเร็จวิชานี้มานะครับ ก็เมตตาเอายันนี้ให้กับลูกศิษย์ลงกับเหรียญเศรษฐีนะครับ เหรียญเศรษฐี แล้วผมจะพาทุกท่านไปดูเหรียญไหนดี เหรียญมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐี เนื้อเงินลงยาเขียว แต่พอดีลงยาสีแดงผมไม่มีอ่ะทุกท่าน ผมไม่มีนะครับ ไม่มีก็เลยไม่ได้เอามาตัวอย่างให้กับทุกท่านได้ดูกัน เดี๋ยวพาไปต่อไปต่อ โอ้ยนี่ของสุดยอดหายากมากนะฮะ นี่คือเนื้อเขาเรียกว่าชุบ ยี่สิบสี่ เค อ่า เหรียญทองทิพย์ชุบ ยี่สิบสี่ เค ลงยาแดงสวยนะฮะ เหมือนทองคำเลยนะครับ เหมือนทองคำลงยาแดงเลย เห็นไหมครับ โอ้โห นี่นี่ นี่คือร่องรอยจากการชุบนะ ทุกท่าน กระจกวิ่งวิ่งเลยฮะ เห็นกระทั่งกล้องโทรศัพท์ผมเลยนี่ เห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับ สวยนะ สร้างอย่างละ เก้าสิบเก้า เหรียญนะ ทุกท่าน สร้างอย่างละ เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่ฮะ พระรุ่นนี้สร้างแบบสไตล์โบราณอ่ะ อ่า เป็นสไตล์ที่แบบลงยาเขียวลงยาแดงพอ อ่า ไม่ได้ลงยาเยอะ เอาแบบทื่อๆแบบสบายๆอ่ะ ไม่ได้แบบหลากหลายสีนะครับ ไม่ได้หลากหลายสี เห็นไหมฮะ สวยนะ แล้วก็จะพาทุกท่านไปดู อ่า อยากพาทุกท่านดูตรงนี้จัง นี่คือเหรียญ เขาเรียกว่าทองทิพย์นะฮะ ชุบ ยี่สิบสี่ เค นี่คือรายการปกตินะ แบบไม่มีต่อเก้ารอบ ไม่มีลงยาแดงเลยนะครับ แต่พวกนี้นะฮะ นี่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  อันนี้ก็จะเป็นลงต่อเก้ารอบ อ่า ต่อเก้ารอบนะครับ ต่อเก้ารอบมีแค่ สามสิบสาม เหรียญเท่านั้นนะครับ สามสิบสาม เหรียญเท่านั้น ไม่ใช่สิ สามสิบเก้า เหรียญ เออ สามสิบเก้า เหรียญนะครับ สามสิบเก้า เหรียญไหม อ่ะ ไม่ใช่สิ เก้าสิบเก้า เหรียญ เออ ขอโทษครับท่านผู้ชม วิดีโอที่ผมลงไปไม่ตัดต่อนะ อัดเสร็จปั๊บลงปุ๊บเลยนะฮะ ลงปุ๊บเลยนะครับ อันนี้ต่อเก้ารอบมี เก้าสิบเก้า เหรียญ ถ้าลงยาแดงก็มี เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่สวยๆนะฮะสวยๆนะครับเป็นรายการลุ้นคือถ้าเรา บูชาเนาะนี่นี่นี่เราบูชาแบบเนี้ย นี่เขาเรียกว่าซีลเดิมนะครับซีลเดิมไปแกะเนี่ย เราค่อยไปลุ้นว่าเราจะได้แบบ แบบปกติแบบนี้นะครับหรือแบบ รายการลุ้นที่ต่อเก้าโค้ดอ่าเก้าเอาเก้าเลขเก้าเนี่ยรอบๆนะฮะหรือจะเป็นลงยาแดงเราต้องไปลุ้นเอานะครับลุ้นเอา ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ย สร้างแค่เท่าไหร่อ่ะ สร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เอาพาทุกท่านไปดูรายการนี้นวะ นวะนวะนะฮะ นวะนี่ลงยาเขียว นี่ฮะ เป็นเหรียญเศรษฐีนะครับทั้งคู่เลยนะครับนี่คือลงยาแดง สวยนะสวยนะครับ คลาสสิกมากนะเหมือนเหมือนพระยุคเก่า นะครับ เหมือนย้อนยุคไปเลย นะอันนี้ก็เป็นนวะพายทองนะครับ นวะพายทองลงยาเขียวครับทุกท่าน เห็นไหม สวยนะฮะสวยนะ อันนี้เป็นคนที่เป็นผู้สร้างเนี่ยเอาหน้าหนุ่มเอาบล็อกหน้าหนุ่มของหลวงปู่เลย นะครับมาแกะ สวยนะครับสวยคลาสสิกผมมองว่าเป็นคลาสสิก นะฮะเป็นคลาสสิก เดี๋ยวพาทุกท่านไปดู เหรียญนวะมีไหมอ่ะ นวะนวะผมไม่มี นะครับ ไม่มีเลย นวะ ลงยาแดงนวะ ไม่มีเลยที่เป็นมหาเศรษฐี นะครับ อ่ะพาทุกท่านไปดู เหรียญ เศรษฐี อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเอาเศรษฐี เอาแบบเศรษฐีเหรียญเศรษฐีนะว่าพายทองแบบปกติ นี่ เป็นเหรียญเศรษฐี นวะ พายทองแบบปกตินะแบบปกตินะครับตัวเนี้ยเราจะได้ซีลเดิมนะครับซีลเดิมไป แต่ตัวนี้ซีลเดิมไม่มีผมแกะดูหมดแล้วนะฮะ จะเป็นเนื้อนวะพายทองตรงนี้สร้างไม่เยอะนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์เองนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เราก็จะได้ไป ลุ้นนะครับลุ้นแบบลงยาแดงมีแค่สามสิบเก้าเหรียญนะครับลงยาเขียวมีแค่สามสิบเก้าเหรียญแล้วก็ต่อเก้ารอบนะฮะ ต่อเก้ารอบต่อเก้ารอบ ก็แค่สามสิบเก้านะฮะ ผมไม่ค่อยมีมีพระเยอะก็เลยเอาตามที่มีมาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นเหรียญเศรษฐี เขาเรียกว่าทองแดงลมผิวลุ้งนะฮะทองแดงลมผิวลุ้ง นี่ทองแดงลมผิวลุ้งแล้วก็เอาไปเลยฮะ เอาไปลงยาเขียวลงยาแดงก็มีนะ อืมตรงเนี้ยทองแดงลมผิวลุ้งสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ถ้าเป็นลงยาแดงยาเขียวเนี่ยสร้างอย่างละเก้าสิบเก้าเหรียญแต่ผมมีแค่ ยา ยาเขียวนะครับยาแดงไม่มีนะครับ อันนี้ นี่มหาเศรษฐีนะครับ เหรียญมหาเศรษฐี ก็จะเป็นอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ มหาเศรษฐีเนี่ย ลงยาแดงกับยาเขียว เป็นผิวลุ้งอู้สวยนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่อ่ะโอ้โห สวยท่านผู้ชม อันนี้เป็นภาพที่หลวงปู่นั่งให้ถ่ายรูปเลยนะ เมื่อย้อนไปหลายหลายหลายปีแล้วนะหลวงปู่ว่าอ้าวถ่ายรูปไปหน่อยเผื่อได้ใช้ในอนาคต ท่านก็เลือกเอาใบลานมามาถือถ่ายเลย นะครับให้กับลูกศิษย์ถ่าย รูปภาพที่เป็นสองรูปนี้เป็นรูปภาพที่ท่านตั้งใจให้ถ่ายนะ นะครับเป็นรูปภาพที่ท่านตั้งใจให้ถ่ายปัจจุบันเนี่ยเป็นรูปภาพที่ท่านไม่ค่อยอยากให้ถ่ายรูปนะ ท่านไม่อยากให้ถ่ายรูปนะฮะ ท่านผู้ชม มาดูนี่ทองแดงลมผิวลุงโอ้โหสวยนะ เหรียญเศรษฐีโอ้สวยมากสวยมาก นะครับ เห็นไหมฮะ สวย เขียวปีกปีกแมงทับอ่ะ นะครับขึ้นอยู่กับมุมกล้อง มุมกล้องและมุมแสง นะครับ ท่านผู้ชมผมจะพาทุกท่านมาดูเหรียญนี้ฮะ นี่ชุดนำเลิกชุดนำเลิกชุดนำเลิก นี่คือเหรียญชนวน นะครับชนวนมวลสาร ไม่เยอะสร้างไม่เยอะนะครับ เหรียญชนวนเนี่ย ชุดนำเลิกนะ สร้างเท่าไหร่เอ่ย ชนวนนะครับ สร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ทุกท่าน นี่ อย่างละสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญถือว่าน้อยมากๆเลย นะครับถือว่าน้อยมากๆเลย โอ้สวยนะ นี่ยันนะครับชนวนมวลสารเนี่ยยันคาถาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน นะครับ จากครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ สวยมากๆเลย นี่ จะต่างจาก จะต่างนะท่านผู้ชม ต่างไหม ชนวนนะฮะชนวนมวลสารอันนี้ ทองแดงลมผิวลุ้งนะครับ ความชอบแล้วแต่บุคคลนะฮะความชอบแล้วแต่บุคคลเลยนะครับ อันนี้อู้สวยนะ รอยจานหลวงปู่หลวงปู่ท่านจะจานบางๆตอนนี้ท่านชรามากท่านก็จานบางๆให้นะครับ ที่ผมแขวนบูชาประจำ เห็นไหมฮะ สวยนะครับสวยนะครับ ท่านใดสนใจอยากสอบถามหรือเช่าบูชาพระเครื่องหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับหรืออยากฟังเรื่องราวของหลวงปู่นะ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับว่าหลวงปู่ท่านนะฮะ เก่งอย่างไร มีสรรพวิชาพุทธคุณอย่างไร นะครับ ใครสนใจนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับติดต่อผมได้นะครับ เป็น ชื่อ Facebook ผมก็ได้นะครับเบสชัดชัยสืบสุนทรนะครับ วันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามเดี๋ยวผมจะนำวัตถุมงคลหลวงปู่รุ่นอื่นๆมาเล่าให้กับทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะมาเล่าให้ฟังแล้วก็เอาพระมาให้ชมกัน วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ